โอเค สวัสดีครับ วันนี้มีแขกรับเชิญนะครับ เป็นกวงนะครับ กวงจะไปทำตัวสื่อการสอนที่เป็น Agile นะครับ ก็เดี๋ยวใช้ ChatGPT เนี่ยช่วยสร้างตัว PowerPoint ก่อนรอบแรกนะครับ โดยใช้ VBA แล้วก็ตัวคอนเทนต์เนี่ยเดี๋ยวเรามาสร้างด้วยกันนะครับเนื้อหาหลักๆเนี่ยกวงต้องช่วยบอกว่ากวงอยากรู้อะไรเดี๋ยวจะสอนให้ว่า
อืม
ChatGPT ทำได้ยังไงเนาะไป
ดีครับ
โอเค
ขอบคุณมากอ่ะ
ตบมือหน่อย
ตบมือแปะแปะ
ก่อน หน้าแรกกวงต้องรู้จัก ChatGPT ก่อนเนาะ
โอเคไปไงครับ
ก็ มานี่เลย chat.openai.com
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ากวงเข้าครั้งแรกเนี่ยกวงจะ new chat ไว้ก่อน
อ๋อ
เพราะไม่ให้มันไปใช้ตัวสิ่งที่เคยคุยไปก่อนหน้านั้น
อ๋อโอเค
ทีนี้มันมีตัว เรียกว่าตัว prompt ที่ได้เขียนไว้แล้วในคลิปก่อนหน้าเนาะ
เออ
ก็จะเป็นอันนี้ก็คือให้มันสร้างตัว10สไลด์เรื่องของ Agile Scrum เนาะเดี๋ยวโทษทีต้องเป็นอันนี้เนาะ เป็น10สไลด์เรื่อง Agile Scrum แล้วเดี๋ยวเราค่อยโฟกัสเป็นเรื่องๆเอาเนื้อหาเนาะ
เออ
โอเคมาเราก็จะ copy ตัวนี้เนาะ
อืม
ปึ๊บ ก็ ChatGPT วางตรงนี้นะครับ ก็สร้าง subject เรื่อง Agile Scrum 10 สไลด์เนาะใช้ knowledge ของ ChatGPT ก่อนนะครับ
อ่า
เป็นต้นแบบปึ๊บ
อ่าโอเค ได้
เดี๋ยวก็จะจอน gen PowerPoint ให้ก่อน แล้วเดี๋ยวคอนเทนต์เนี่ยเดี๋ยวเรามาหากัน
อ่าได้
ก็แต่อันนี้ต้องฝึกคุยแล้วก็จะสดแล้วเนาะ
รอได้ นี่อะไรวะเนี่ย
โอเค มันก็บอกว่าให้กดตัว alternate F11
อ๋อ
insert แล้วก็ run เนาะ อันนี้ก็เอาตัวนี้ไปก่อน
โอเค แต่ยังไม่มีอะไรเนาะ
อันนี้มันขี้เกียจ
เอาโอเคไม่มีอะไรเลยเนี่ย
มันต้องรู้วิธีคุยแต่มันไม่เยอะ
อ่า
โอเค ก็คลิกนิดนึงก็ please add more content
อ่า
นี่ฮะ บางทีพอสั่งปุ๊บมันหยุดมันบอกคุณไปคิดเอาเองเพราะดังนั้นเนี่ยการเรื่องของการ gen ตัวเนี้ยการเรื่องการคิดคอนเทนต์ให้แบ่งคนละเรื่องกัน
อ๋อ
เดี๋ยวคิดคอนเทนต์เนี่ยก็
อ๋อ
ตัวคิดคอนเทนต์ก็เดี๋ยวไปลง detail เนี่ย copy code ก่อนนะกวงนะอันนี้กวงดูดีๆนะ
อ่า
เดี๋ยวไม่ทันนะ อันนี้เดี๋ยวลบก่อนที่ทำเมื่อกี้ซ้อม alternate F11
โอเค
โอเค แล้วก็ตอนที่เปิดมาจะหน้าขาวๆ insert แล้วก็ module
โอเค Control V
แล้วก็ Ctrl V วาง
โอเค
F5 อยู่ตรงนี้
อ่า
F5 ตรงนี้เนาะ run ตรงนี้ปึ๊บ
เออ โอเค
ก็จะได้ตัวนี้มาซึ่ง
โอเค
มันจะไม่ใช่เนื้อหาที่เป็นอู้อันนี้สวย
เออ
อันนี้สวย
เออเริ่มดูดีนะ
เนี่ยมันจะมีคำว่าสไลด์ มันมีเทคนิคเหมือนกันคือมันจะต้องบอกว่าพีทบอกว่าให้ remove สไลด์
อ่า
ไม่เป็นไรเอา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอา
ถือว่า good enough
good enough นะเร็วนะวันนี้ได้รูปสวย
รูปสวย อ่าใส่ ใส่เอาใส่รูปให้หมดเลยได้ไหม
<laughs>
เกลียดไปนั่งหาใหม่
รูปสวยเนี่ยข้อดีของ PowerPoint เวอร์ชัน3.5เนาะเสียตังค์แล้วเนี่ย
เออ เฮ้ย สวยว่ะ ชอบนะเนี่ย
รอบนี้สวยรอบนี้สวย
ส่วนรอบแรกถือว่าดีละ
ดีละโอเคถือว่ามาดีแล้ว
มีการพัฒนา ของสไลด์
มันแล้วแต่อารมณ์หมดแล้วนะ
เออแล้วแต่ลงจริง
แล้วแต่อารมณ์ นี่ Agile tool เนี่ยมันนึกได้ด้วยว่ามันเป็น tool เนี่ยเจ๋งนะ PowerPoint อ่ะ conclusion ทีนี้เดี๋ยวไปโฟกัสเกมเนาะ ต้องมีเรื่องเกม
ไอ้ขอเพิ่มได้ไหม
เอาเรื่องอะไร
ไอใน ChatGPT ถามว่า ช่วย gen เนื้อหาของ The Art พิมพ์เลย
Please
gen
gen content about อ่ะ
of about the art of doing
สะกด the art
the art of doing work twice
of doing work
twice
โอเค อันนี้ นะ
in half time
อินครับ อันนี้เกี่ยวกับตัว Agile นะ
in half time
ครับทางโอเค พี่ gen content เนาะ โอเค เอา content ไปใช้ ตัวนี้ได้แหละ ได้หลายหน้าเลย
นี่แหละ
ใช้ได้ไหม
นี่นำมาจากหนังสือเลยใช่
เอาไปหนังสือ ส่วนใหญ่ซอส
ช่วยเอานี่เลยได้ไหมเขียนเขียนหน้าสไลด์มาเลยได้ไหมหรือจะไม่แปะต่อ
ได้ ได้ได้ได้อ่ะเดี๋ยว
อ่ะ เอาอันนี้อันนี้แหละเนื้อหาเนี้ยเออ
เอานี้เนาะ จริงๆต้องบอกว่า ChatGPT มีเอามาจากหนังสือ เอามาจากข้อมูลทั่วโลกเนี่ยถึงแค่ September ปี 2021 ปีแล้ว
โอ้หนังสือมันเขียนก่อนไม่เป็นไร
แต่มันมีเวลาแล้วไม่เป็นไร
เออ
โอเค งั้นเดี๋ยวต้องให้มัน gen ตัวนี้เนาะ
เอออยากได้เนื้อหาชุดเนี้ยอันเนี้ยใช้ได้
เราขี้เกียจพิมพ์อ่ะโอเค โอเค อ่ะเดี๋ยวใช้ prompt เมื่อกี้ เดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลาพิมพ์ yes เนาะ นี่ please make VBA เนี่ยเนาะ
เออใช่
with by above content เนาะ โอเคมา ตัวอันนี้มาดูดีละ12 สไลด์นี่ดึงมาเลยนะ
มันต้องเป็นอย่างนี้
เออมันอย่างนี้
มันต้องนี่เจาะ
มันต้อง go point ให้ได้
ไม่ได้กูเจาะให้ นี่เราเจาะให้นาย อ้าวทำไมเนื้อหามันหายไป
มันเริ่มขี้เกียจ
เอาไหมเนื้อหาหาย
เริ่มขี้เกียจ
เห็นโค้ดแล้วรู้
มันวนลูปเลย
อ่านโค้ดได้
เออมันมีเนี่ย
ไม่มันมีแค่ topic แต่ว่ายัง
สไลด์ content มีอยู่ แล้ว topic ใช้เป็นใช้ topic เดียวกันใช่ไหม
ใช่แต่ไม่ อันนี้มันคือแบบเป็นแค่ topic แต่ key ข้างในเมื่อกี้มัน gen เยอะกว่าเห็นปะมันหายต้อง
อ๋อ
gen อีกรอบ
โอเค
บอกว่า
โอเคเดี๋ยว
อย่าให้เอาเนื้อหาหายเนี่ย ข้างในเนี่ยไส้ในหายหมดเลย
ตรงนี้เนี่ยลองเอาดีเนาะ
เออเอาหมดเลย ทั้งหมดที่อยู่ไส้ในอ่ะ มันดูดีแล้ว
โอเค
แต่ content หาย
The art เดี๋ยวนะ มันเอาอันเดียวกันมาป่ะเนี่ย
มันเหมือนจะคนละอัน เหมือนเอาแค่ตัว title มา
งั้นเรามีเทคนิคเราก็ copy อย่างนี้เลย
อ๋อ copy เลยเหรอทั้งเซตเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
ปิดเลย
โอเค เข้าใจ
Please
อ๋อ
gen VBA form อันนี้เนาะ Please gen VBA form แล้วก็ตัวนี้
แค่นี้นะ
เดา ท่าไม่ดีแล้ว
ไม่เป็นไรมันก็
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
กูดีนะอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอันนี้คือเนื้อหามัน Please put same title and content แต่ถ้าที่สังเกตเนี่ยคือถ้าทำสองเรื่องอ่ะมันจะโฟกัสผิดจุดอะไรเงี้ยถ้าเอา content ก็ content จะทำอันนี้ก็อันนี้
อืม
พอปนกันแล้วไม่ค่อยดีอะไร
เข้าใจ แต่โอเคเข้าใจเริ่มได้ไอเดียแล้ว
คอนเซ็ปต์เนาะ
ว่าช่างมันเถอะเอาโครงแต่เอาโครงได้แต่ว่าเอาเนี่ยดีกว่า
อ่า
ไม่ต้องมานั่งสไลด์นะแต่ copy
โฟกัสดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปหาวิธีการหา
เออ
prompt ให้มันสร้างโค้ดแต่เดี๋ยวว่ากันแต่
ไม่ต้องสร้างโค้ดก็ได้จริงแล้วเอาแค่นี้ก็พอนะเพราะว่าแค่ก๊อปแปะเองมันไม่ได้ยากเลย
แค่นี้เนาะ ใช่มันก็แค่5 นาที
เออแค่ก๊อปแปะ
เรางั้นเราลองทำไปเลยแล้วกันเนาะปึ๊บ
เออ อันนี้เป็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึงสไลด์ใหม่เลย ด้านล่างเลย
ตอนนั้นใหม่นะ
คนละแล้วคนละส่วนละเอาไว้ข้างล่างหน้าสามไว้ข้างล่าง
ล่างปึ๊บ
เออต่อ
ล่างสุดนะ
เออ Ctrl M ก็ได้
โอเค มา
ได้ไหม
อันนี้เราเนื้อหาอันนี้มาวางนะ
เออไว้ในโน้ตก็ได้แล้วค่อยก๊อปแปะทีละ part
ปึ๊บ
มัน title คืออันนั้นเออ
title ต้องตัวนี้โอเค
เออ
กู title ยาวเหมือนกันนะ
อันนี้คือชื่อหนังสือ
subtitle แล้วเราก็เก็บอันนี้
กด Ctrl M ได้นะ
โอเค Ctrl M นะ
สร้างสไลด์ให้ แต่ว่าอาจจะต้องอ่านเยอะกว่านี้มันยังไม่มีตัวอย่างเดี๋ยวจะให้ ChatGPT เล่าตัวอย่างต่อของในตัว
ก็ เจาะเป็นเรื่องๆเลยนะ
เออเพราะว่าตอนนี้ยังขาด piece ของตัวอย่าง มันเป็นแค่ทฤษฎีของแต่ละหัวข้อเฉย
งั้นเอา มันมีฐานข้อมูล
เออเข้าใจ
ตีลังกาอยู่ที่เรา
วิธีเล่า
เรา
story อ่ะต้องเป็นเรา
จะดึงข้อมูลอะไรมาจากฐานข้อมูลใหญ่ๆต้องบอกไม่รู้เรื่อง
อืมเข้าใจ
มันไม่มีผิด
ใช่เข้าใจมันเหมือนกับ มันมีแต่ Data แต่ว่าวิธีร้อยเรียงเลือกให้มันเป็นเรื่องเล่าที่เราต้องการ
ในแนวของเรา
เราต้องคิดเองอะ
ใช่เราก็ต้องบอกเราต้องบอกด้วยว่าเราต้องการยังไงเราเป็นใครแล้วเราจะไปทำอะไร
เออ งั้นทำไม่ได้มันยังใช้ไม่ค่อยนี่
เรายังไม่คุ้นไงว่าเราจะคุยกับมันยังไงเพราะมันก็เหมือนคนแต่มัน มีข้อมูลเยอะแล้วก็วิธีการคุยหรือว่าวิธีการเราต้องเข้าใจมันก่อนเหมือนเข้าใจ PowerPoint เอาเขียน
สุดยอด Oh my gosh
ชี้สวยนะ
Oh my
ไม่ได้ตัวเล็ก
ไม่ชอบชอบนี้มากกว่าแต่เหมือนมีแล้วนะ
ตัวเล็ก มีแล้ว
แต่ชอบนี้มากกว่า
Key Principle
Oh my god มันก็มีความหลากหลาย
ถ้าพิมพ์คำว่า
diversity สูง
Agile เข้าไปในเนี้ยมันจะอันนี้แม่นอยู่แล้ว Q&A ชัดเจน
นี่ก็สวยคือแม่ชอบภาพแล้วก็ชอบ
เจนอยู่แล้ว
layout
อืม
ตอนนี้ชอบมากคือชอบ layout ชอบอะไร
เอาไปใช้จริงได้
เออนี่ก็ชอบเลย thank you เนี่ย
จริงได้
ชอบเลย
thank you ใช้จริงได้
ทุกคนได้ภาพเอาไปใช้ได้แบบ ไม่ธรรมดาเลย
แล้วอีกอย่างคือมันถูกลิขสิทธิ์ด้วย
ชอบอ่ะต่อ
มาต่อมาเดี๋ยววิธีการคุยกับแชท
เดี๋ยวพิมพ์ให้พูดอย่างเดียวนะครับอาจารย์หนึ่งเดี๋ยวพิมพ์เอง
ได้ เดี๋ยวเป็นที่ปรึกษาแล้วตรงนี้
เดี๋ยวพิมพ์เอง
3บาท
เอาไวน์มาเรียกได้ปะ
เอ้ยเดี๋ยวต้องขยับมาฝั่งขวาหน่อยเพราะว่า
เปิดก่อน
มัน
อ๋อติดใช่ไหม
บัง
โอเค แบบนี้นะ อ๋อจริงๆก็อย่างนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรวางติดจอก็ได้
จริง อันนี้ก็ได้
อย่างนี้ก็ได้
จริงๆกดขึ้นได้นะ ก็ ได้มาใช่ไหมนี่อย่างนี้นะจบ
อ่ะได้อันนี้
ติดแล้วนะ
อันนี้จะให้มันสร้างเกมให้ใช่ไหม
ใช่ก็จะบอกว่า please help me creating
เกม
agile game to emphasize on the agile mindset and strategy
โอเค
Okay, that's why
แปลไทยด้วยแปลไทยด้วยเผื่อคนดู
อ๋อ ก็อยากจะให้สร้างเกมเกี่ยวกับเรื่อง
ได้ไหม
Agile Mind เกี่ยวกับความเข้าใจในเรื่องของ mindset แล้วก็เรื่องของกลยุทธ์ Agile
เอาเลื่อนลงมานิดนึง
ได้ครับ หายไปเยอะเลย
นี่เกมมาแล้ว
Oh my gosh
มี key takeaway ด้วยมีสรุปให้ด้วย จบ
Oh my ไอ้ยะ อ่ะต่อเดี๋ยวลองดูซิ อันนี้คือ Agile Jenga นะครับ to demonstrate Agile principle of adaptivity, teamwork and strategic improvement. A Jenga set, sticky note and marker เราดูซิว่าทำยังไง Label each Jenga box ยังไม่เคย
เคยเล่นไหม
มัน A project related challenge place Jenga box in the usual Jenga tower formation อันนี้แหละ Divide participant แบ่ง คนออกเป็น small group. Each team select Jenga box from the tower. On the selected block, they write user story คือเขียน user story เขียน task หรือ challenge related to agile principles อ๋อ หมายถึงว่าหยิบออกมาแล้วก็เขียนลงไปว่าจะทำอะไร ออกไปใช้ backlog item.
อืม
Team takes turn removing Jenga box from the tower คือหยิบออก ใครเคยเล่นไหม
ลอง search Jenga Bird ให้หน่อย
Jenga
Jenga Bird คือ
ไอตัวที่ต่อไอ้นี่ไงที่มันเป็นเหมือน
ที่ดึงออกนะ
ใช่ที่ดึงออกแล้วใครทำล้มก็แพ้
อ่า อ่ะเปิดให้ดูหน่อยเผื่อผู้ชมอยากเห็นว่า Jenga มันคืออะไร
อ๋ออยากเห็นนะอ๋อเนี่ยไม่รู้จักก็ได้แต่ Jenga block
ไม่ใช่ Lenga ไง
นี่นะครับ เป็นอย่างนี้ที่หยิบออก
มี เดี๋ยววันนี้ได้เล่นกัน
อันนี้นะก็คืออันเนี้ยเกมที่มันบอกคือหยิบออกมาแล้วเขียนว่าจะ
นี่อยู่ อ่า
improve อะไร
อ่าฮะ
แต่ไม่รู้จะเขียนยังไง เพราะว่าเขียน
แล้วเราเก็บไว้กับตัวใช่ไหม
เออแล้วเก็บไว้กับตัวจะได้รู้มันเหมือนกับให้สนุกไงว่าเราอยากจะ
เก็บไว้กับตัว
improve อะไรบ้างตอนไอ้นี่
อ่าโอเค
ก็มันก็แปลกดี
แต่มันเอาไปลิงก์กับตัว backlog ด้วยไหม
ถ้ามันเขียนได้หมดอ่ะคือแบบหนึ่งอันสมมติอยู่มาหนึ่งอันก็ให้เขียน แต่ว่ายังไม่รู้เขียนอะไร อาจจะยังไม่ค่อย make sense
เก่งกระบอก
แต่เข้าใจคอนเซ็ปต์ Key discuss and agency or mindset associated with the user or challenge คือให้ทีมลองได้พูดคุยกันเกี่ยวกับ part นี้ Them on how to apply the concept อ๋อ what they have discussed and apply the content they return the ticket box to the top โอเค
อืม
เข้าใจละ ก็คือหยิบออกมาเขียนอยากจะคุยเรื่องอะไร
อืม
คุยเสร็จดี discuss จนเสร็จ เอาไปใส่ข้างบนต่อ
อืม
As the game progress เนี่ยก็จะ become less stable ก็คือมันจะเริ่มไม่นิ่งถูกไหมเพราะ
อ่าเพราะมันอยู่ข้างบนนะ
มันหยิบออกมาใช่ The game continue to โอ้โหมันต้องเขียนทุกอันนี้เหนื่อยนะเนี่ย มันเยอะมาก อาจ
เอางี้จะบอก
เข้าใจแล้วอาจจะต้องเตรียม pre-work ไว้ก่อนว่าแต่ละอันน่ะเบอร์อะไรแล้วให้ไปหยิบตัวนั้นมาน่าจะ discuss ดีกว่า
เอางี้เดี๋ยวไกด์ให้เวลาคุยกับChatGPT
ถูกไหม
อ่ะสิ่งที่เราอยากรู้อะว่า เราจะอยากรู้ว่า top Agile game ในโลกอ่ะมันมีกี่อัน
อืม
เออ
อืม
แล้วเราก็เลือกตัวที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะบอกให้ว่าให้กวงอ่ะถามว่า top five เลยของ Agile game ที่มัน popular หรือมันมีชื่อมันเป็นที่นิยมอ่ะ
อืม ได้ อ๋อหมายถึงว่าเขียนไปบอกมันเลยใช่ไหม
อ่า ถามมันก่อนว่าห้าอย่างที่มันเป็นยอดนิยมอ่ะมันคืออะไร
Can you ช่วยบอกได้ไหม Can you share with me
อ่า
top 5
five
Agile game
Agile game อ่า
นะ
popular ด้วย
top 5 top
top
popular top 5
Agile game อ่า
popular
อ่า
Agile game
อ่า แล้ว
อ่า
อืม
เออเหมือนคุยกับคนนะ ใครไม่มีเพื่อนนะครับ คุยกับมันน่าจะสนุก
ทีนี้ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าแต่ว่าที่ชอบเลยเนี่ยคือจะให้ทำเป็น
อ๋อ อ๋อ
table ผมเขียนว่า please make add table มันจะทำเป็น table ให้เลยว่าเป็นหัวข้ออะไรแล้วก็รายละเอียดเป็นไง
อันนี้เคยเล่นหมดแล้ว Please
make
make
add table
please make them in
table
table format
ทีนี้
Oh my god
ทีนี้ข้อดีของการทำ table นะคือสามารถเปรียบเทียบได้ ว่าเกมนี้ใช้กี่คน เกมนี้ใช้ระยะเวลาในการเล่นเท่าไหร่
แต่ว่าต้องใส่เพิ่มไม่เห็นมี
Please make column please add column
Please add column players
อ่า อ่า และ comma
times
time
อะไร
ข้อดีมีว่ามี benefit มีไหม
benefit
อ่า key take away ก็ได้
G takeaway จริงอยากได้มากกว่านี้ได้ไหม
take away ได้ได้ยังก็พิมพ์ไป
ขอมากกว่านี้ได้ไหม add column Also อันนี้เวลาพิมพ์ไม่ใช่ enter นะครับ shift enter มันจะขึ้นบรรทัดใหม่นะ
Shift Enter นะอ่า
Also please add five more popular game popular agile game ก็คือให้เพิ่มอีกเพราะว่าอันนี้เล่นแล้ว
อ่ะได้ แต่ถ้าขอเยอะ
เขาจะมั่วใช่ไหม
<laughs> มันจะขี้เกียจ
ไม่เป็นไรลองดู
เออแต่ได้ถ้า10 20มันได้อยู่
ลองดูครับทุกคน เฮ้ยมันเริ่มใช้ได้ไหม
ทีนี้วิธีการคลิกอะอย่างเช่นแบบทำเป็นตารางใช่ไหมใส่เบอร์ไว้ข้างหน้าก่อน please add นะ column number ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าไม่เอาเบอร์ไหนอะก็บอกสั่งมา remove เลย
อ๋อ
อ่า เราก็จะได้โฟกัส ทีนี้เลือกอันไหนที่น่าสนใจเลือกมาก่อนก็ได้แต่ได้ลง detail ละ
Please add one more column as index in the first
อ่าจริงๆมันมีวิธีการคุยหลายแบบคุยสั้นก็ได้อันนี้ก็ได้
คุยว่าไง แต่ one more column as index ลองดู
มันก็เข้าใจภาษาคน
เราแสดงว่าทำทีมันก็เจนทีนึงนะ โอเคอย่างเงี้ย
อ่ะได้อ่ะมันเข้าใจมันฉลาดมากบางทีแบบ please add number ปุ๊บมันก็เข้าใจอ่ะแต่ถ้ามันไม่เข้าใจปุ๊บก็ต้องหาวิธีคุยอ่ะ
อะไร อ๋อ
โอเค
เข้าใจละนี่มันถึง10ยังวะเนี่ย
ทีนี้ ทีนี้ถ้าชอบอันไหนเนี่ย บอกเลยว่าเดี๋ยว ให้เอาแค่นี้พอ
มันไม่ถึง10ไหมเนี่ย
ถึง
10ถึงว่ะ
บอกร้อยมันก็ร้อยแต่บอกเยอะมันก็จะขี้เกียจ
โอเคก็เดี๋ยวลองอันนี้แล้วกัน
อ่ะทีนี้จะบอกกวงเพิ่มอีกอย่างอ่ะขอกวงเลือกสักอันหนึ่งก่อนก็ได้โฟกัส
Scrum Simulate ก็นี่
อ่ะโฟกัสนะ
โฟกัสคลิปนี้
อ่ะบอกให้โฟกัสเรื่องนี้เลย
โฟกัส Scrum
simulation game นะ แค่นี้ก่อนเคาะไปก่อนอ่ะเดี๋ยวมันจะให้ข้อมูลมา
Simulation อ๋อ
เลื่อนลงมา
โอเค
ทีนี้มันจะมี to do list ไอ้ ChatGPT มันเขียน to do list ให้กวงเขียนบอกว่าให้บอก to do list เลยว่าจะเล่นยังไง Please make to do list for บาบาบาเกม
To do list for Scrum Simulation Game อันนี้คือบอกให้มันทำ to do list ของ Scrum Simulation Game
นะเห็นไหม ก่อนที่จะเล่นเกมต้องทำยังไงบ้าง ใช่ไหมตอนที่เล่นเกมอธิบายยังไงบ้าง
อ๋อ
นี่สามารถที่จะบอกให้มันเขียน conclusion ในเรื่องเกมนี้ให้ได้ด้วยเผื่อว่ากวงเอา message บางตัว ไปสอนนักเรียน
Can you also give me the conclusion for this game? ง่าย
เอ้ยแบบเดียวอะถ้า conclusion introduction เนี่ยเก่งมากมันเขียนเรียงความเลย อืม
อืมเข้าใจ
ทีนี้พวงอยากจะได้ detail ของเกมเมื่อกี้ใช่ไหม
ได้แล้ว
อ่ะก็บอกให้มันเอาเป็นทำเป็น content ให้เลย ใช่ไหมเพราะว่าสิ่งที่อยากทำคือเราจะขึ้น content หน้านี้ขึ้นมา แล้วก็จะมีอันหนึงที่เป็นเขาเรียกอะไร วิธีการเล่นใช่ไหม
อ่า
เพื่อเปิดให้นักเรียนดู
อ่า
อ่ะแล้วก็ conclusion
อ่า
ลองฝึกเองอันนี้
หมายถึงว่า this
make PowerPoint
make power
PowerPoint content
content for
เกมอ่ะ
Scrum simulation game
อ่ะ
แค่เนี้ย
อ่า for PowerPoint content for Scrum content for อีกทีได้ไหม for teaching student
อ๋ออ๋อ
โอเค
เข้าใจได้
ทีนี้ ทีนี้มันก็จะบอกว่า title อะไรอะไรยังไงใช่ไหมอันนี้แหละควรต้องก๊อปไป
ไม่ใช่หรอกไม่
ไม่ใช่ละอันนั้นแสดงว่าผิดละ
สงสัยมันให้ทำเอง
ไม่ได้เราต้อง อย่ายอมแพ้มันแต่ <laughs> ต้องคุยให้ถูกนะ
หายไปด้วยเนื้อหาบางอันไม่เท่ากับที่ทำไว้ตอนแรก เหมือนจะดีแต่อันแรกเนื้อหาละเอียดกว่า
ไม่เอา copy ตัวนี้ copy เฮ้ยเมื่อกี้เราโฟกัสแล้วนี่ที่ PowerPoint content for Scrum Simulation Game only แล้วกันใส่คำเดิมเลย แล้ว only
โอ้ยตรงไหน
for only Scrum Simulation Game จริงๆใช้ wording เดิมมันน่าจะเข้าใจแหละ
ก็เมื่อกี้ก็อันนี้ก็อันนี้แล้วนะ
ใช่ใช่ว่ามันจะตอบไม่เหมือนเดิม แล้วก็เอากี่สไลด์วงเล็บไปเลย โหเยอะนะ เล่นเกม5 สไลด์นะ
โอ้มันยาวมาก ไม่มันยาวมากเลยนะ
ไม่แต่เวลากวงเล่นเกมจริงอ่ะกวงก็จะสไลด์แรกก็บอกให้เกมอะไรใช่ไหม
สิบ 10สไลด์
อ่ะ ถ้าเยอะบางทีมันขี้เกียจ
แต่เนื้อหา
<laughs> บอกให้ไปหาเอง
แต่เนื้อหาเมื่อกี้โอเคแล้วล่ะได้แล้วล่ะเข้าใจได้แล้ว
ไปเดี๋ยววันนี้จะได้จบที่ตรงนี้
แค่นี้ก็เยอะละ
อันนี้ใช้ได้ปะ เดี๋ยวนะจริงๆมันควรจะมีวิธีการเล่นเกมกติกาการเล่นเกมอะไรเงี้ยเวลา
ไม่มันใช้ไม่จริงไม่ได้หรอกแต่ว่ามันต้องคนที่รู้อ่ะถึงจะทำได้มันเอาไปใช้จริงได้ไม่สอบ
ขอดู อันนี้มันเป็นแบบ
มันเป็นทฤษฎีอ่ะ
มันเป็นคอนเทนต์นะเราไม่ได้ต้องการคอนเทนต์
มันเป็นทฤษฎีทั้งหมดเลยมันเอาไปใช้
โอเคเดี๋ยวเราลองดูขอลองแป๊บหนึ่ง
หลักไม่ได้ แต่เมื่อกี้เหมือนจะได้นะไอ้ข้างบนที่เจนตอนแรก
Sorry I want to play to make slide for student when playing game ไม่ได้ ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
อันแรกดีกว่า
อันแรกดีกว่า
อันแรกแบบแรกเลยเมื่อกี้
ปึ๊บ
ถ้าย้อนกลับไปดู ตัวชุดใหม่ ชุดก่อนจะเข้าทุกอย่าง
อันที่แล้ว
ไม่ใช่อันนี้เนี่ยทำไมทำให้ ตัว ตัวเนี้ยดูดีมากเลย
งั้นเดี๋ยว copy ไป
เออ ไม่ต้องเอาหลายหรอกเนี่ยหลังๆเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
เนี่ย เนี่ยหลังไอ้นี่แหละที่ดี อันนี้ก็ดูดี แต่ว่าตอนที่ขอ10เกมก็ดูดี ที่ใส่ index ไปแล้ว และตอนเจาะก็น่าดูดี เดี๋ยวก็ตัวนี้ไปดีกว่า นี่ นี่
อืมอันนี้ใช้ได้
อันเนี้ยดี
อันนี้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวขอดูหมด
อันเนี้ยดี
อันนี้เวลาใช่ไหมได้วิธีการเล่นนะ
มันไม่ได้ดีเวอร์เพราะมันยังไม่ได้เจาะหรอก แต่ว่ามันได้เนื้อหาที่ดีอ่านคร่าวๆนะอันนี้ไม่ลงละเอียด
อ่า ขอดูข้างบนหน่อยเพราะว่าตอนที่เล่นน่ะมันต้องบอกวิธีการเล่นไง อันนี้เนาะ
อันนี้เห็นไหมสังเกตไหมมันทำอะไรไม่ได้ คือมันเป็นแค่ instruction คร่าวๆ แต่ข้างในมันไม่มีอะไรสักอย่าง
อ่ะงั้นเดี๋ยวโฟกัสตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหม
มัน เล่นไม่ได้ มันไม่รู้อ่ะ
ไม่เราก็บอกว่าให้เขาอ่ะเขียน instruction ให้
แป๊บนึงนะนี่ไง explain the rule
อืม
แต่เนี่ยเห็นไหมมันบอกว่า explain the rules of the game including roles แต่ไอ้ rules ตรงนั้นน่ะไม่บอกไม่มีมันหายไป
ยังไม่ได้เจาะไงก็เดี๋ยวจะเจาะ
แต่มันรู้อยู่แล้วไงก็เลยไม่ได้มีปัญหาเลย
อ๋อ
มันโอเคเลยนะอันนี้เออชุดนี้แหละที่ตามหาอยู่ นี่ชุดนี้เลย ชุดนี้แหละ under before the game เนี่ยที่หนึ่งบอกมา ชอบชุดนี้เอาใส่ไว้ในโน้ตกัน
ใช่ครับ